ตาดา บางทีก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้ออะไรมาบ้าง ก็คือไม่ได้แบบใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะมันน่ารักมากเห็นปะแล้วก็ของที่ใช้เนี่ยก็มันก็จำเป็นจริงๆแหละ ใช่ โอเค ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะคะกลับมาพบกับนกอีกแล้วนะคะ คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิดอ่ะ เราก็มีแบบสั่งของออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะ แล้วทีเนี้ยพอลง story ใน INSTAGRAM ไปว่าเฮ้ยเออมีของมาส่งเยอะมาก ก็เลยถามเพื่อนๆนะคะใน INSTAGRAM ว่ามีใครอยากที่จะดูนกเนี่ย unbox ของช้อปปิ้งออนไลน์ในช่วงโควิดบ้างนะคะ ก็มีผลตอบรับจากเพื่อนๆกันมาอย่างล้นหลามเรามาดูกันที่ชิ้นแรกก่อนเลยนะคะอาจจะเริ่มจาก skincare นะคะ ใครที่ดูนกเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่านกเนี่ยพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ skincare ที่ชื่อว่า theordinary นะคะ ซึ่งนี่นกสั่งอันนี้มานะคะ นี่นะคะเป็น theordinary นะคะ ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนกมีอยู่แล้วนะคะ เป็น theordinary Niacinamide นะคะ เป็นตัวที่ช่วยเรื่องสิวรอยดำจากสิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วย boost ผิวจากเรื่องสิวเนี่ยให้สิวหายเร็วขึ้น แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือเป็นตัว moisturizer ธรรมดา ซึ่งนกอะไปนั่งดู research มาสักพักแล้วแหละ แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออชอบแบรนด์นี้เลยอยากลองซื้อลายอื่นๆของเขามา นกก็เลยสั่งเอ่อตัว retinol นะคะ retinol เนี่ยเป็นตัวในการเหมือนช่วยทำให้แบบพวกร่องรอยหรือว่าแบบรอยของวัยอะไรเงี้ย นกเนี่ยยี่สิบห้า แล้วใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยอาจจะต้องเริ่มใช้พวก retinol ได้แล้ว ซึ่ง retinol เนี่ยของ theordinary เนี่ยเขามีไล่มาตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ไปจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งถ้าสมมติใครที่ไม่เคยใช้ retinol เพียวๆเนี่ย ก็อยากจะแนะนำให้เริ่มใช้จากเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ นกได้ใช้มาประมาณสองคืนเองก็เลยไม่อยากรีวิวมากว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าใครอยากที่จะให้นกเนี่ยมารีวิว theordinary ทั้งไลน์นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวถ้าสมมตินกใช้ประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตัวที่สองที่ซื้อมานะคะก็คือตัวเอ่อ Organic Cold Press นะคะ Rose Rose Hip Oil นะคะ Rose Rose Hip Rose Hip Seed Oil นะคะ เป็นน้ำมันที่แบบบำรุงผิวนะคะ ต้องบอกว่านกเป็นคนที่ผิวแห้งพอประมาณนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยเรื่องสิว ช่วยเรื่องรอยดำรอยแดงต่างๆนะคะ แล้วก็พวกแบบร่องรอยเวลาแต่งหน้ามีรอยแบบใต้ตา หรือว่ารอยแบบร่องแก้มอะไรอย่างงี้นะเขาก็จะช่วยประมาณนึงนะคะ ก็อันนี้ก็ซื้อมาพร้อมกันนะคะ ซื้อมาจากเว็บไซต์ Beauty Bay นะคะ ซึ่ง Beauty Bay เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่สั่งซื้อของจากต่างชาตินะคะ ส่งตรงมาจากลอนดอน ถ้าสมมติว่าใครสนใจเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนกทิ้งนกส่งลิงก์ไว้ให้นะคะในคอมเมนต์เนาะ theordinary เนี่ยนกจริงๆสั่งมาเพิ่มอีกจะมีพวกแบบเอ่อ oil primer มีพวกแบบพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพวกเนี้ยนกกะว่าจะมาลองใช้ดูว่าแบบผิวหน้าใช้แล้วเป็นยังไงนะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากให้นกแบบรีวิวทั้งไลน์ทั้งทั้งไลน์ theordinary มาที่สั่งมาทั้งหมดนะคะ คอมเมนต์บอกนกไว้ได้เลย เดี๋ยวจะกลับมารีวิวว่าตัวไหนดีอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเค ผ่านไปในส่วนของ skincare นะคะ มาดูกล่องที่สองอาจจะต่อด้วยเอ่อจิวเวลรี่นะคะจิวเวลรี่อันนี้เป็น ร้านใบเฟิร์น underscore คันตินะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างๆเนาะก็อันนี้ก็เป็นสายชิคๆแบบ accessory หรือว่า jewelry สายฝอนิดนึงนะคะ ซื้อมาสองอันเป็นสร้อยคอนะคะ ทั้งสองอันเลยเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ประมาณนี้เป็นสร้อยรูปหัวใจนะคะ ก็ใส่ชิคๆน่ารักดีใส่เต้น TikTok อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันเป็นแบบสายฝออยู่แล้วเนาะ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เราก็มีอีกเส้นหนึ่งอันนี้คือมันน่ารักมาก แล้วก็ดูใส่ยากมากด้วยแป๊บนึงงง โอเค นี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นสร้อยเส้นที่สองนะ น่ารักมาก ซึ่งเราว่าอันเนี้ยมันชิคมากเลย มันอาจจะดูเยอะๆนะ แต่ว่าเราสามารถใส่กับแบบ blazer ธรรมดาก็ได้ หรือว่าใส่แบบกับเสื้อสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ชิคเหมือนกันเห็นไหมเฮ้ยแกมันน่ารักมาก โอเคสร้อยเส้นที่สองนะคะ ผ่านไป มา เรามา accessory กันต่อนะคะ กับร้านนี้ ก็เป็นสร้อยอีกเหมือนกัน บอกแล้วว่าเราซื้อสร้อยเยอะมากช่วงนี้ อันนี้เป็นหัวใจแบบเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เส้นๆแบบนี้มันจะใส่ง่ายกว่าแบบเมื่อกี้ เพราะแบบเมื่อกี้มันจะติดคอใช่ไหม แต่ว่าแบบนี้มันจะแบบ ชิคๆอย่างเงี้ย อ้าว มันไม่กลับมาในหัวใจอะ สายแบ๊วสายหวานนะคะนี้สายแบบ สายแบบไม่ชอบใส่ accessory ที่มันดูเยอะเกินไป อาจจะสายฝอเกินไปนะคะ ก็น่ารักนะคะ ผ่านไปสร้อยเส้นที่สามมาสร้อยเส้นที่สี่ค่ะ อ่าสร้อยเส้นที่สี่นะคะ แบบนี้เป็นแบบคลาสสิกนี่นะคะ จี้มันก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นจี้เหมือนอารมณ์แบบเหรียญเหรียญนะ ซึ่งแบบว่าเราคิดว่านี้มันเป็นแบบเส้นกันตายแล้วอะแบบอันนี้มันใส่กับอะไรก็น่ารักนะเห็นไหม มันดูแบบเออ คอมีอะไรขึ้นมา ร้านต่อไปนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือร้านที่ชื่อว่า July บี เค เค นะคะ เป็นใน INSTAGRAM เหมือนกัน ร้านนี้คือจะบอกว่าของน่ารักเยอะมาก ก็เราก็เลยสั่งมาเยอะพอสมควรนะคะ ก็เรามาเริ่มที่กล่องที่เขาให้มาก่อน เขาก็มีแบบ อย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบซื้อมาแล้วมีแบบสติกเกอร์ thank you card อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากจะแนะนำให้แบบร้านค้าทำแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาแกะออกมาเราเหมือนแกะของขวัญนะนึกออกปะแกะของขวัญที่แบบเหมือนมีคนซื้อให้แต่ว่าเปล่าซื้อเอง มาดูกันที่อันแรกนะคะ อันแรกเป็นตุ้มหูอันนี้น่ารักมากเลยมันคือแบบที่เกี่ยวหูเป็นรูปดาวอะทั้งสองอันเป็นเหมือนแบบ ear cuff นะคะ อันนี้แปดสิบบาทเองอะมันเอาไว้แบบใส่หูแบบเนี้ยแบบไม่ต้องเจาะหูอะแล้วก็แบบใส่คึฟลงไปเห็นปะมันน่ารักมากเลยอะคือแบบไม่ต้องไม่ต้องเจาะหูไม่ต้องอะไรเลยอะเรามาดูอันที่สองนะคะ อันที่สองอันนี้นะคะร้อยยี่สิบบาท เป็นตุ้มหูแบบสายหวานสายเกานะคะ อันนี้เป็นแบบมุกมุกหน่อยนะ เป็นสายเกาหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบมัดผมอะไรอย่างงี้ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ต่อมา อ่า สีทองอันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นสายแบบ กึ่งเกากึ่งฝรั่งเล็กน้อย ซึ่งเราก็ชอบเหมือนกัน ชอบความ attitude ของตัวเองตอนนี้ มันเป็นแบบสีทองแบบนี้นะคะ เห็นปะ มีความแบบชิคๆนะ แบบนี้นะ ก็คือเป็นแบบห่วงๆแบบนี้นะคะ เราก็ล็อกตุ้มหูลงไปนะคะ น่ารักมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะจ๊ะ ต่อมาตุ้มหูอีกอันนึงนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่จะบอกว่า มันน่ารักมากเลยอันเนี้ย เราชอบมากเลยอะคือชอบความเป็นแบบดาวมุ้งมิ้งของเขานะ ข้างหนึ่งจะเป็นแบบดาวเล็กๆนะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบดาวแบบอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะ น่ารักมากเลยอะเห็นปะ อันก่อนสุดท้ายเป็นแหวนนะคะ อันนี้เป็นแหวน ชิคๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แบบนี้นะ จะให้ดู แล้วมาถึงอย่างสุดท้ายของร้าน July ซี เค เค นะคะ ถ้าเราซื้อเครื่องประดับมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องซื้อที่ใส่เครื่องประดับมาถูกไหมคะ จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอก แต่ก็ ความเยอะสิ่ง นี่จ้า เป็นกระเป๋าที่ใส่เครื่องประดับที่แบบน่ารักมากนะคะ แกะออกมาอย่างนี้ปุ๊บก็จะแบบทาดา ด้านบนมีใส่สร้อยนะคะ หรือว่ากำไลนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นใส่ตุ้มหูใช่ไหม แล้วก็มีแบบการแบบอย่างเงี้ยที่เราสามารถแบบเออคั่นเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เก็บของด้านในนะคะ เอาไว้แบบพกพาอะไรอย่างงี้นะ หมดไปแล้วนะคะกับร้าน July ซี เค เค นะคะ มาร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ร้านต่อไปอันนี้ชื่อร้าน Mystery Accessory นะคะ เรามาเริ่มจาก เอ่อ accessory กันก่อนละกันไหนๆก็ไหนๆแหละอันนี้นะคะเป็นเหมือนกำไลที่สามารถทำนำมาแบบมัดผมได้เหมือนกันเหมือนแบบเวลาเราแบบมัดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาเนี้ยคล้องไว้ข้างหลังตรงนี้มันก็มีความแบบหวานชิคๆหรือว่าเราใส่เป็นกำไลแบบเนี้ยก็ดูแบบคิ้วๆคิ้วๆวะกำไลไข่มุกกับที่มัดผมนะคะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแกถูกมาก อันนี้ถูกมากนะคะ เรามาต่อกันที่สร้อยนะคะ อันนี้สร้อยมุกนะคะในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วแบบแพคเกจจิ้งอะที่เขาใส่มาให้เราอะมันดูดีมาก มันดูแบบทำให้แบบของมันดูแพงอะนึกออกปะจะใส่ให้ดูนะคะ มีความเป็นแบบมุกๆเห็นปะ แกเราดูแบบเป็นผู้หญิงบอบบางขึ้นมาทันทีเลยอะ <laughs> เลยสาระมาก โอเค อันนี้ก็สร้อยมุกนะคะในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เรามาต่อกันที่แว่นตานะคะ แว่นตาร้านนี้จะบอกว่าชิคมาก เราชอบมาก เพราะเราซื้อมาหลายอันมาก อันนี้นะคะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะ ถ้าเราจำไม่ผิด นี่มีความชิคปะแก มีความแบบเฮ้ย ถ้าแบบเราแต่งตัวแบบชิคๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ก็แบบใส่อันนี้ได้นะคะกำลังเทรนด์นะคะ แว่นตาที่สอง แว่นตานี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ มีความชิคๆเป็นแบบกรอบสีเขียวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าใส่ปุ๊บก็คือจะแบบบางทีแบบไม่ได้แต่งหน้าก็แบบเฮ้ย เออ คืออะไรอ่ะ นึกออกไหม คือแบบมีความแบบชิคๆไม่แต่งหน้าก็ใส่อันนี้ทับไปก็คือจบเลยนะคะ แล้วก็สุดท้าย แว่นตานี้ชิคมากแก ไม่รู้ว่าใส่ไปไหนเหมือนกัน ไม่รู้เข้ากับหน้าหรือเปล่า เดี๋ยวเพราะเป็นคนนี้หน้าบวมนะคะ แต่ก็ เฮ้ย นี่นะคะ เป็นแว่นตาสีดำ cat eye อ่า ใครที่ชอบสายชิคๆนะคะ สายแบบแว่นแบบชิคๆนะคะ สามารถดูร้านนี้ได้เลยนะคะ Mystery Accessory นะคะ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับเรื่องของ accessories ต่างๆนะคะ มาที่กล่องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือเป็นพวกกล่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะใส่จิวเวลรี่ด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะใส่พวกแบบแปรงแต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้นกซื้อมาจากน่าจะเป็นร้านใน Shopee นะคะน่ารักมากเป็นกรอบสีทองนะคะ ด้านใต้เป็นกระจกนะคะ ก็เดี๋ยวนกจะแนบไว้ให้นะว่ามาจากร้านไหนนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปถึงเสื้อผ้านะคะ เรามาที่กล่องใหญ่กันก่อนเลยดีกว่า กล่องใหญ่นี้นะคะ นี่ ใหญ่มาก เพราะว่าของในกล่องนี้นะคะ ต้องมีความแบบกันแตกพอสมควรนะคะ จานชามค่ะทุกคน ช่วงนี้น้องเป็นอะไรไม่รู้แบบชอบแบบซื้อจานมากอะคือเป็นคนที่ชอบซื้อจานอยู่แล้ว แต่ยิ่งช่วงนี้นะคะ เราก็ยิ่งซื้อจานไปเยอะกว่าเดิมนะคะ จริงๆอะมันมีจานที่ซื้อมาอีกที่แบบต้อง pre-order เอานะ พวกจานน่ารักน่ารักแบบนี้นะ คือรอนานมาก ช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังคิดมองหาแบบธุรกิจนะเราคิดว่าการที่แบบเอาแบบจานชามมานี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจประมาณนึงนะคะ ห่อแน่นหนามากถ่ายเถอะ โอเค เรามาแล้วนะคะกับจานอันแรกชาดา เป็นจานแบบมีลวดลายแบบนี้นะคะ สีฟ้าน่ารักมากทุกคน เอาไว้แบบเวลาใส่แบบอาหารใส่สปาเกตตี้ใส่ข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ ถ่ายลง Instagram ชิคๆอะไรอย่างเงี้ย ควรมีไว้เก็บไว้ที่บ้านนะคะ มากันต่อที่อย่างที่สองนะคะในนี้มีประมาณสามอย่าง เยอะมาก อย่างที่สองในกล่องนี้ก็คือ คืออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้ออะไรมาบ้าง
Much, much, much later.
แกชุดแก้วกาแฟน่ารักมาก คือแบบ ทุกคนเราเป็นโรคช่วยเราด้วยยี่ช่วยเราให้หยุดซื้อทีเขามากับช้อนนะคะ สีทอง เป็นแบบแกลายมันน่ารักมากทุกคนดูดิ คือแบบเราก็จะแบบมีความแบบจิบกาแฟตอนเช้า work from home อะไรอย่างนี้ ก็จะมีความสุขกับการทานกาแฟมากขึ้นนะคะ เออชอบมากอันเนี้ย อันสุดท้ายนะคะ คนอยากให้เห็นมากอ่ะ มันน่ารักมาก โอ้ ทาดา นี่นะคะเป็นเป็นแก้วแบบนี้นะคะแล้วตรงตูดเนี่ยตรงตูดนี้มันจะมีรูแบบนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่อะไรที่มันแบบที่มันต้องมีน้ำหยดๆลงมาเราก็สามารถทำความสะอาดตรงนี้ได้แค่มันน่ารักมากเห็นปะโอเคค่ะทุกคนหมดกันไปกับเอ่อ accessory เครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ไหมเราก็มาต่อกันที่เสื้อผ้าค่ะ ชื่อว่า Fine Store นะคะ เป็นร้านแบบเสื้อผ้าแนวเกาหลีนะคะ เกาๆนี่เราซื้อเป็นเหมือนนี่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อยืดชิคๆนะคะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนกจะไม่ผิดนะ ก็เป็นเสื้อแบบชิคๆเกาหลีเป็นแนว crop top แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแต่ว่าแบบนี้นะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็อีกอันนึงที่เราซื้อมาจากร้านเขาก็คือกางเกงยีนสามส่วนค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่ากางเกงสามส่วนกำลังมากำลัง in trend นะ พวกแบบ biker short อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าเราแอบแบบตรงต้นขามันมีความใหญ่กว่าตรงแบบตรงก่อนถึงเข่าเล็กน้อยทำให้เวลาใส่เป็นเหมือน biker short คือมันเป็นผ้ายืดใช่ปะมันอาจจะดูขาใหญ่แล้วอาจจะแบบนกอาจจะไม่มั่นใจนกก็เลยเลือกเป็นเหมือนพวกแบบกางเกงยีนสามส่วนแบบนี้มาแทนนะคะ มันจะรัดต้นขามากกว่า ใครที่เออเคยมีปัญหาแบบ worry เรื่องขาใหญ่อะไรก็อาจจะแบบเลือกเป็นเหมือนพวกยีนแทนเพราะมันจะรัดขาได้มากกว่านะจ๊ะ มาถึงอย่างสุดท้ายนะคะ ร้านเสื้อผ้าที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ก็คือ Pomelo นั่นเองตาดา ช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยเขามีเซลล์พอดีนะคะ เราก็เลยจัดมานะจ๊ะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นเงินของตัวเองล้วนๆนะคะ เรามาเปิดกันที่ accessory ก่อนดีกว่านะคะ อุ้ยแก เออเสียใจอ่ะ คือซื้อกิฟมานะคะ เรากิฟอันนึงมันชำรุดนะคะ เนี่ยมันเป็นกิฟอย่างนี้ แล้วก็อันนี้มันชำรุดออกมานะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปเคลมเขานิดนึงเนาะ เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เรามาต่อกันที่เสื้อผ้าแล้วกันเนาะ อย่างอันนี้นะคะ นกซื้อเป็นเหมือนเกาะอกรุ่นซาบีน่านะคะ ก็คือเขาน่าจะ co กับตัวซาบีน่าแหละ เป็นแบบมีความเกาะอกสีขาวนะคะ เป็นลายแบบลูกไม้นะ ราคามันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเราซื้อแล้วเนี่ยเราก็ซื้อครบ สองพันห้าร้อย แล้วก็กรอกโค้ดมันก็จะได้ส่วนลดมานะคะ ตัวต่อไปกระโปรงพลีทแบบนี้คือจะบอกว่าเราชอบมาก อันนี้เป็นเหมือนกางเกงกระโปรงนะทุกคน แล้วมันน่ารักมาก มันเป็นแบบพลีทแบบนี้ คือนกก็เป็นคนที่ชอบลายพลีทแบบนี้มาก มีแบบลายอย่างเงี้ยเยอะมาก มีสีดำแล้วนะคะ นกก็เลยซื้อเป็นเหมือนสีน้ำตาลมานะ อันสุดท้ายเป็น bodysuit อันนี้ชิคมากชอบเราชอบ อุ้ยอาจจะใหญ่ไป เป็น bodysuit แบบนี้นะคะ ก็คือใส่กับอันไหนก็คือดูชิคๆเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็ครบแล้วนะคะกับของช้อปปิ้งออนไลน์ในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาของนกนะคะ วันนี้นกไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครอยากดูพวกจานชามที่กำลังจะมาถึงหรือว่าพวก skincare ที่สั่งมาแล้วยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ นกจะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้ไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ